สวัสดีวันคริสต์มาสครับ
ค่ะวันนี้โรงเรียนอายุให้ใส่ชุดแบบนี้ไปนะคะที่จริงแล้วคือวันพรุ่งนี้25นะคะ แต่วันนี้เขาจะจัดเลี้ยงให้เด็กๆนะคะก็เลยให้เด็กๆใส่ ไปก่อน1วันนะคะ ไปเราจะตามไปส่งน้องอายุกันนะคะที่โรงเรียน วันนี้แดงทั้งโรงเรียนละมั้ง ทาสก็จะตามแล้วนะคะ สีนิน ลมฝนไปละไปละตามละ ตามไปส่งพี่ขึ้นรถ มองโอ้ย มองรถหนูไม่ได้ขึ้นไปกับเขานะคะลม มาละ อายุถึงโรงเรียนแล้วอายุไปแล้วค่ะ เด็กผู้หญิงนะคะจะสวยโน่นอยู่ข้างใน ตอนนี้โรงเรียนอายุเลิกแล้วนะคะวันนี้เรามารับอายุกันค่ะ นี่เด็กๆใส่ชุดสีแดง นี่เด็กๆใส่ชุดสีแดงกันเต็มเลยนะคะ
น้องกันใส่ห้องครูนก
ไปโรงเรียน พอทาสกลับมาแล้วเจ้านายดีใจวิ่งมาหาแล้ววิ่งมาหาแล้ว ส่งเสียงด้วย ไปหาน้องสิลูก ลูกหัวน้องเลยเจ้านายดีใจทาสกลับมาแล้วใช่ไหมทาสไปโรงเรียนมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อายุด้วยนะครับ